ชุดน้ำยาล้างจานสูตรถนอมมือ นำ N70 ใส่ลงในภาชนะ เทเกลือตามลงไปคนให้เข้ากัน ใส่สารขจัดคราบไขมัน คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเติมน้ำลงไป ใส่สารถนอมมือ เทน้ำแล้วคนให้เข้ากัน ใส่สารกันเสีย นำผงฟองละลายน้ำ นำสีมาละลายน้ำ ใส่น้ำหอม เทผงฟองละลายน้ำ เทสีละลายน้ำลงไป เติมน้ำแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน ทิ้งไว้ 5-7 ชั่วโมงเพื่อให้ฟองหายไป บรรจุน้ำยาลงขวด